สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านเพราะว่าเหรียญเพิ่งได้มาใหม่ๆครับท่าน ยังไม่ค่อยมีเวลาครับ ทำงานไปด้วยครับมันก็เลยยุ่งๆกันอยู่นะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจหาเหรียญที่ประดิษฐ์น้อยๆ มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดู และได้ชมนะครับท่าน สำหรับเหรียญเปอร์เซ็นต์เล็กไม่ว่าจะเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทแล้วแต่นะครับท่านหายากทุกพศครับไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่ ส่วนมากแล้วที่ผมเจออยู่ทุกวันนี้ครับ ในระบบหมุนเวียนนั้นมีเฉพาะพระเศียรใหญ่แล้วก็ เหรียญรอสิบเท่านั้นนี่ครับท่านส่วนเหรียญรอเก้าพระเศียรเล็กนั้นหายากมากครับแทบจะหาไม่เจอเลยแต่ละวันนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ไปดูเรื่อยๆนะครับแล้วท่านจะรู้เองครับว่าราคาดีขนาดไหนครับสำหรับปีพศนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมนี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับ เก้าเหลี่ยมนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ยว่าสวยงามขนาดไหนคมชัดเจ๋วทีเดียวนะครับเนี่ย ผมชัดเจ๋วมากครับไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลยเลยครับท่านรอยขูดขีดมีแน่แต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับเหรียญแบบนี้ครับหายากพอสมควรนะครับ มันมีจุดขายอยู่ครับจุดขายเห็นเต็มๆแล้วครับเนี่ยอยู่ด้านหน้านี้แล้วครับ แล้วพลิกกลับไปดูกรอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งนี่ครับกรอบเฟืองเดี๋ยวนี้สุดยอดครับท่าน เท่าที่ดูนี่ไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับท่านตรงขอบเหลี่ยมมีนิดๆหน่อยๆครับท่านแต่ตรงกลางนี้ครับไม่มีครับ โดยเฉพาะการสึกหรอนี่ไม่มีมากเลยครับท่านแบบว่าสมบูรณ์แบบเอาการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับหายากเอาการครับจะเจอได้แบบนี้ครับดูครับนี่สุดยอดไหม สุดยอดจริงๆนะครับ เจ๋งเป้งเลยครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ยนี่ครับประเทศ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน สำหรับปีสองห้าสี่แปดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปาง อุ้ยไม่ใช่พระปางครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับท่านผิดเฉยเลยเมื่อกี้นะวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่านแล้วต่ำลงมานิดนี่ครับนี่ครับคือกระเบื้องครับท่านกระเบื้องครับกระเบื้องครับ ถ้าตรงนี้ครับหัวใบไม้ไม่มีรอยขีดอยู่ตรงนี้ครับดูครับมีไหม ไม่มีครับเหรียญนี้ราคาสูงครับเหรียญนี้ไม่มีรอยขีดนะครับนี่นะครับตรงนี้ราคาสูงมากเลยครับเนี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทได้สบายๆเลยครับเนี่ยนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงหัวมันนี่นะครับท่าน ดูดีนะครับ แล้วหัวใบไม้นะครับแล้วก็หัวเลขห้านี่ครับตรงนี้นะครับที่มีรอยขีดไปอยู่ตรงนี้ที่หัวปากกาผมจี้อยู่ครับไม่มีเลยครับนี่เหรียญนี้ราคาดีนะครับ ในล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราเบียครับจุดขายอยู่สองจุดนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ย จำนวน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมเอ้ย เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน แปดจุดห้า มันคือเหรียญสิบครับท่าน เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดล้านหนึ่ง เก้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน เก้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่านในระดับยุนเซียนก็อยู่ที่เหรียญละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เหรียญที่มีราคานี่ครับนี่ครับจุดนี้ครับจุดแรกครับเลขห้านี่ครับเห็นไหมไม่มีรอยขีดข่วนนี่ครับตรงนี้ไม่มี รอยกระเบื้องหรือรอยขีดมันตรงกลางนี่ครับนี่แหละครับคือสองร้อยถึงสามร้อยบาทได้เลยครับแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งคือนี่ครับด้านหน้าครับ ท่านสังเกตดูตรงนี้ครับ ด้านล่างนี่ จะเป็นขอบเหลี่ยมที่ใหญ่ผิดปกตินะครับท่านแต่ด้านบนเล็กนิดเดียวครับท่านนี่แหละครับคือข้อผิดพลาดของ ในระบบหมุนเวียน นี่แหละครับราคาที่สูงก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ตีไปเลยครับสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทสบายๆเลยนะครับ